ปากซอย On the rock กับสันติสุขมะโรงศรี
จำนำข้าว จี ทู จี ต้องบอกว่าอย่างนี้คุณสันติสุข เอาละเว้ย อย่างนี้เลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
คนโพสต์เขาเอาละเว้ย ข้อมูลทะลวงตับมาแล้ว
ไม่นะ
มาแล้วสายข่าวทะลวงตับไตไส้พุงคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์สวัสดีค่ะ
ครับ
ต้องอุทานขนาดนั้นเลยเหรอพี่เป๊ปซี่
สวัสดีครับ
เอาละเว้ยข้อมูลมาอีกแล้ว
ไป ไปได้ข้อมูลอะไรมาไปได้
อ่า
อ่ะ
ข้อมูลอะไรมา
เล่าให้ฟังหน่อย
โพสต์ข้อความอย่างนี้ต้องแสดงว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
อืม
ส่วนเรื่องกรณีของเจ๊แดงเนี่ยกับโอ๊กเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็ตามมาตลอดหลังจากที่ได้รับข้อมูลจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนะครับให้ข้อมูลมาแล้วก็ตั้งข้อสังเกตอย่างที่โพสต์ไปแล้วเราก็ถือว่าเจ๊แดงนางเยาวภาเนี่ยก็เป็นบุคคลสาธารณะ
ค่ะ
เป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มการเมืองวังบัวบานแต่ว่าในกรณีของคุณเยาวภาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเรามีข้อสังเกตมาตลอดโดยไม่มีใครยืนยันอ้างแหล่งข่าวแม้แต่
ค่ะ
อืม
ผมเองผมก็ไม่ได้บอกว่าไอ้คนที่เล่าให้ฟังนั่นเป็นใคร แต่ว่าจนถึงวันนี้ต้องบอกว่าคนที่ให้ข่าว ตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็คือมีการพูดว่าคุณบุญทรงเนี่ย พูดไม่ได้ก็มาพูดได้
ครับ
อืม
แล้วการพูดของคุณบุญทรงเนี่ยมันก็นำไปสู่ สิ่งที่หลายคนคาดหวังว่าเออมันจะ เผยโฉมของบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการทุจริตจำนำข้าวซึ่งล็อตแรกเนี่ยไปแล้วคุณบุญทรงโดนไปสี่สองปี
ค่ะ
ล็อตสองนี่สิบสี่ล้านนะครับก็กำลังอยู่ระหว่างการไต่สวนและช่วงนี้แหละครับที่ผมว่ามันเป็นไฮไลท์ก็คือการพูดได้ของคุณบุญทรงเนี่ย
อืม
มันก็นำไปสู่สิ่งที่ หลายคนในสังคมตั้งคำถามจนวันนี้ก็คือ where are you เจ๊แดงสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจอย่างนั้นเลยก็คือเมื่อวานนี้ครับ
อืม
ผมก็ได้หมายศาล
อืม
จากกรณีของคุณเยาวภานี่ครับให้ทนายความเนี่ย
ครับ
คุณ ธนากรแหวกวารีเนี่ย
คุณธนากรแหวกวารี
เป็นทนายความในคดีนี้นะครับ แล้วก็ ศาลก็นัดครับต้นมีนาเนี่ยก็ไป
ค่ะ
ไปไปศาลกันผมก็เตรียมพร้อมในส่วนนี้เรียบร้อยแต่ว่าในเอกสารท้ายคำฟ้องเนี่ยมันมีหนังสือมอบอำนาจครับคุณสลินาและคุณสันติสุข
ครับ
ค่ะ
ในหนังสือมอบอำนาจเนี่ยมีทั้งหมดแปดข้อ
ครับ
ผมอ่านแล้วเนี่ยผมบอกโอ้ ถ้ามอบอำนาจอย่างนี้แสดงว่าเจนี่ไม่น่าจะอยู่ในประเทศไทยนะ
ยังไงฮะ
อืม
เพราะในหนังสือมอบอำนาจเนี่ยบอกเลยครับว่าให้ทนายเนี่ยมีอำนาจร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน มีอำนาจชี้แจงข้อเท็จจริงต่อพนักงานสอบสวนตามหมายนะครับ
เหรอ
หรือต่อกรรมการปปช
ฮะ
อนุอนุกรรมการไต่สวน ตลอดจนในกรณีที่บุคคลได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ที่พนักงานสอบสวน หรือร้องเรียนต่อคณะกรรมการปปช เพื่อให้ดำเนินคดีกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นข้อหาใดๆหรือตามกฎหมายใดๆโดยในการนี้ให้ผู้รับมอบอำนาจมีอำนาจให้ถ้อยคำให้ข้อเท็จจริงทำคำคัดค้านหรือส่งมอบเอกสารวัตถุใดๆต่อคู่กรณีหรือบุคคลภายนอกหรือพนักงานสอบสวนหรือคณะกรรมการปปช อนุกรรมการไต่สวนและให้มีอำนาจแต่งตั้งทนายความให้เข้าร่วมฟังการสอบสวน
อืม
อืม
อันนี้เป็นข้อสองนะครับ
ชัดเลยอะ
ครับครับ
ข้อสามเนี่ยให้มีอำนาจเป็นโจทยื่นฟ้อง
อืม อืม
หรือฟ้องแย้ง ข้อสี่ให้มีอำนาจรับทราบข้อกล่าวหาให้ถ้อยคำจัดทำคำชี้แจงข้อกล่าวหาหรือขอนำสืบแก้ข้อกล่าวหา ข้อห้าให้มีอำนาจเป็นพยานเบิกความต่อศาล
อืม
ตลอดจนส่งมอบหรือรับเอกสารหลักฐานวัตถุใดๆต่อศาล
อืม
ให้อำนาจแต่งตั้งทนายความคนเดียวหรือหลายคน แล้วก็ข้อเจ็ดมอบอำนาจ ให้บุคคลอื่นคนเดียวหรือหลายคนไปดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างหรือทุกอย่างแทน ข้อสุดท้ายให้มีอำนาจดำเนินการใดๆที่จำเป็นตามสมควร เพื่อให้สำเร็จสมประสงค์ตามหนังสือมอบอำนาจฉบับนี้ ทั้งหมดนี่แปดข้อครับ
โอ้โห
อืมแต่ไม่ทำอะไรเองเลย
ดังนั้นนี่ผมว่า ถ้าอ่านอะไรละเอียดเนี่ย
ครับ
วันที่ผมขึ้นศาลต้นเดือนมีนาผมว่าเจ๊แดงไม่มาแน่นอน
อืม
โอ้โหนี่
แล้ววันที่ปปชเนี่ยออกหนังสือขอให้เจ๊แดงมาชี้แจงเนี่ยก็ให้ทนายท่านนี้แหละครับ
ครับ
มาชี้แจงทั้งหมด
ใช่ไหม
ตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่
ซึ่งแปลกเนาะ
ถ้าผมว่าแปลกประหลาดมากแล้วก็ผมเพิ่งผมเพิ่งเห็นในในเอกสารนี่นะครับก็เลยเนี่ย
แปลกมาก
ครับ
ก็เพิ่งมาเล่าในรายการนี้ฟังเมื่อวาน
อันนี้ข้อมูลใหม่เลยฮะ
อืม
ข้อมูลใหม่ฮะคุณเป๊ปซี่ฮะแล้วข้อมูลสำคัญเนี่ยที่คุณเป๊ปซี่เล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
อืม
ยังไม่มีใครทราบผมก็เพิ่งทราบคุณเป๊ปซี่ก็เพิ่งเพิ่งเห็นใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ใช่
ได้เอกสารมาเลยใช่ไหม
แล้วหนังสือเนี่ยมันมันอย่างนี้เลยนะคุณสันติสุข
ครับ
หนังสือเนี่ยมอบอำนาจตั้งแต่สองพฤศจิกายนหกหนึ่ง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันตรงกับที่เราพูดกันก่อนหน้านี้เลยว่า
อืม
ว่าแกไปแล้วอืม
หายไปเนี่ย ตั้งแต่พฤศจิ กลางพฤศจิ
ครับ
แล้ววันที่สามสิบที่เราคุยกันเมื่อวานที่ว่าเป็นงานแต่งงานลูกสาวของคุณพงศกรอนุพรเนี่ยที่เจ๊แดงไม่ไปเนี่ยแล้วก็เป็นประเด็นที่ทำให้ผมตั้งข้อสังเกตว่า where are you she หายไปไหนเนี่ย
ครับ
จนนำมาสู่การฟ้องร้องของคุณเยาวภาเพื่อปิดปากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่อยากให้ผมมาพูดมาอะไรในเรื่องพวกนี้อีกครับแต่ผมว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันบอกถึงความผิดปกติแล้วเจ๊
อืม
อืม
แดงเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะเป็นนักการเมืองเนี่ยไม่ควรทำอะไรที่ไม่โปร่งใส
ครับ
อืม
คือแค่มาบอกว่าอยู่ไหนเอ้ยถ้าคุณสมชายบอกว่าเอ้าอยู่บ้านผมเมื่อเช้ายังชงกาแฟให้ผมกินอย่างที่คุณสันติสุขพูดเนี่ยยังกินข้าวต้มกันอยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
สังคมจบข่าวเลยถ้าคุณสมชายยืนยันอย่างนั้นจนวันนี้ครับไม่มีใครกล้ายืนยันเลยว่าเจ๊แดง where are you จนมาถึงหนังสือมอบอำนาจที่ผมเห็น แล้วก็อ่านให้คุณสันติสุขฟังนี่นะครับ
ครับ
ทั้งหมดแปดข้อเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่บอกเลยว่าเจ๊แดงเตรียมการไว้อย่างดีแล้วก็รู้ครับ
ครับ
เพราะหนังสือนี้นะครับออกตั้งแต่สองพฤศจิกายน คุณสุขคิดดูเลยครับ
ครับ
แล้วข่าวบุญทรงเนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เดือนกันยานะครับมันไม่เพิ่งได้ยินนะ
ใช่ใช่
อืม
เราได้ยินกันยาตุลาว่ากูพูดได้
ปีที่แล้วอ่ะ
แล้วเจ๊แดงเนี่ยผมว่า แกก็คงรู้แล้วครับว่าปรากฏการณ์พูดได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรตามมา
ฟังและดูย้อนหลังได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand YouTube หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ